เคยมีเรื่องเล่าบอกว่า เวลาเดินทางไกล หากขับรถไปไหนด้วยตัวเอง อย่าได้จอดรถกลางทาง แล้วไปนอนตามข้างถนน เพราะถ้าไม่ถูกโจรมาดักปล้น ก็อาจได้ของอะไรบางอย่าง ติดกลับมาที่บ้านด้วย และกับเรื่องเล่านี้เป็นประสบการณ์ของคุณนพพร เรื่องราวของการเดินทาง ทั้งที่ตัวเองยังไม่สบายอยู่ ไม่สบายจนไม่สามารถขับรถต่อได้ มันได้ทำให้คุณนพพรต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง จนได้อะไรบางอย่าง ติดตัวกลับมาที่บ้านด้วย มิติที่หกจันทร์ขวัญผวาคลิปนี้ เราจะนำเรื่องราวแปลกๆที่ส่งมาจากคุณนพพร เรื่องของการนอนผิดที่ มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆ วิจารณญาณก็ขออย่าได้ยอมแพ้ จงมาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคืออะไรกันแน่ นอนผิดที่ โดยคุณนพพร สวัสดีครับ ผมขอฝากเรื่องนี้ไว้อีกเรื่อง ให้พี่ช่วยเล่าด้วยครับ เรื่องที่ผมจะเล่านี้ มันเป็นเรื่องเก่า เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน แน่นอน มันเกิดขึ้นกับตัวของผม ตอนนั้นผมทำงานเป็นเซลล์ ขายอุปกรณ์เครื่องมือช่าง รับผิดชอบในส่วนเครื่องเชื่อม เครื่องตัด และเครื่องเจีย หน้าที่ของผมคือการเสนอด้านการใช้งาน และการทดสอบอุปกรณ์ก่อนที่จะนำออกไปขายครับ ลูกค้าส่วนมากของผมจะเป็นกลุ่มโรงงานต่างจังหวัด และมันก็มีอยู่งานหนึ่งที่ผมจะต้องรับหน้าที่ไปเสนอขายสินค้า ตลอดจนปิดการขายถึงจังหวัดชลบุรี โดยผมจะต้องทดสอบอุปกรณ์ ซึ่งเป็นเครื่องเชื่อมที่สองโรงงาน ตั้งแต่เช้าตรู่ผมออกไปถึงชลบุรี โรงงานแรกตอนเก้าโมง ตอนไปถึงหน้าโรงงาน ผมแลกบัตรและเตรียมอุปกรณ์เพื่อเข้าไปทดสอบที่นั่น พอผมไปถึงด้านใน สิ่งแรกที่ผมเห็นมันคือศาลเจ้าขนาดใหญ่ โดยก่อนที่ผมจะเดินผ่านตรงนั้นไป ผมตัดสินใจยกมือไหว้ก่อนเลย โดยนึกภาวนาในใจว่า ขอให้การทดสอบอุปกรณ์วันนี้ มันสามารถผ่านไปได้ด้วยดี ด้วยเถิด เรื่องแบบนี้มันแล้วแต่คน ผมเองก็แค่อยากมีความมั่นใจ ถ้าเจ้าที่เจ้าทางที่นี่เมตตา อาจจะช่วยให้ผมปิดงานจ็อบแรกนี้ได้ง่ายกว่าที่คิด แต่ผมเองก็เตรียมตัวมาดี พอไปถึงจุดทดสอบอุปกรณ์ ผลที่ได้ก็เลยออกมาดีด้วย ใช่ครับ ลูกค้าพอใจ ดูเหมือนพวกเขาจะถูกใจกับสิ่งที่ผมนำเสนอไป ลืมบอกไปครับโรงงานแรกนี้มันคือโรงงานประกอบตู้เหล็กจุดที่ผมทำการทดสอบมันเป็นแผนกทำสีที่นั่นเต็มไปด้วยฝุ่นเหล็กที่เกิดจากการตัดเหล็กจำนวนมากและฝุ่นสีอีกมากมายที่เกิดจากการทำสีให้กับสินค้าที่นั่น สรุปคือลูกค้าตกลงใจซื้อเครื่องเชื่อมที่ผมนำไปเสนอครับ ก่อนจะออกจากโรงงานแรกผมไม่ลืมที่จะซื้อน้ำหวานและบุหรี่หนึ่งซองเพื่อถวายเจ้าที่ที่น่าจะช่วยผม จากนั้นผมก็ออกเดินทางเพื่อไปเสนอขายอุปกรณ์ในโรงงานแห่งที่สองต่อไป ขณะขับรถเพื่อไปยังโรงงานที่สองนั้น จู่ๆผมก็มีอาการแพ้ขึ้นมาทั้งแสบตาและคันทั่วตัวจมูกมีน้ำมูกร่วมกับอาการมึนหัวผมจึงตัดสินใจหยุดเดินทางหาคลินิกที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น คุณหมอบอกผมว่าผมน่าจะเป็นลมพิษสาเหตุคงมาจากแพ้สารเคมีคุณหมอจึงให้ยาแก้แพ้และย้ำกับผมว่ายาตัวนี้มันอาจทำให้เกิดอาการง่วงซึม แต่งานของผมยังไม่เสร็จผมต้องไปทำงานต่อที่โรงงานอีกแห่งผมตัดสินใจเดินทางต่อจนถึงที่นั่น มันคือโรงงานผลิตถังความดัน ผมนำเครื่องที่เตรียมไว้ไปทดสอบให้ลูกค้าดูทันที ผลที่ได้รับน่าพอใจ ลูกค้าสนใจจะซื้อมัน ทำให้งานของผมได้ปิดการขายสมใจหมายทั้งสองโรงงาน ผมออกจากโรงงานที่สองตอนนั้นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งคิดว่าจะรีบเดินทางกลับกรุงเทพเพื่อจะได้วางบิลให้ทุกอย่างมันเสร็จ โดยช่วงขณะขับรถกลับผมมีอาการง่วงในขณะขับรถ ง่วงจนผมแทบจะหลับในผมจึงตัดสินใจจอดรถที่ข้างทางเพื่อจะหาที่นอนพักตรงจุดไหนก็ได้ แค่ให้ได้นอนสักงีบอะไรแบบนั้น และในช่วงฉับพลัน ผมก็มองไปเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งมันยืนเด่นเป็นสง่าอยู่กลางลานดินผมจึงขับรถออกไปตรงลานนั้นเพื่อจะได้ไปจอดใกล้ๆโดยผมคิดว่าจะไปนอนที่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น บอกตรงๆครับบรรยากาศใต้ต้นไม้มันดีมากลมพัดเย็นสบายประกอบกับอาการง่วงจากยาผมก็หลับแทบจะในทันที แล้วทีนี้ขณะที่ผมกำลังนอนหลับอยู่ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนเข้าใจว่าไม่ค่อยนานมากผมเริ่มรู้สึกตัวว่าบรรยากาศรอบตัวมันเริ่มจะแปลกๆมันเหมือนผมไม่ได้นอนอยู่คนเดียว แต่ว่าเหมือนมีคนจำนวนมากมายกำลังรุมจ้องมองผมอยู่ ผมจึงลืมตาขึ้นดูปรากฏว่าไม่มีใคร ผมจึงหลับตานอนต่อไปจนผ่านไปได้ประมาณชั่วโมงกว่าผมก็ตื่นแล้วกลับขึ้นรถลุยออกจากลานดินตรงนั้นเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพ กว่าผมจะกลับถึงบ้านมันก็เข้าช่วงกลางคืนไปแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากจึงรีบเข้านอนซึ่งก็หลับไปได้อย่างไว รู้สึกตัวอีกทีมันก็ตอนรุ่งเช้าแล้วครับตื่นมาก็มึนหัวนิดๆจึงคิดว่าจะลุกออกจากเตียง แต่ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันผมไม่สามารถยืนขึ้นจากเตียงได้มันเหมือนขาซ้ายของผมมันหายไปทางข้าง ผมล้มทั้งยืนเลยครับ ผมตั้งสติลุกขึ้นมาตรวจสอบตัวเองที่ขาซ้ายของผมมันทั้งเมื่อยทั้งปวดแปลกๆผมจึงออกไปหาป้าแถวๆบ้านแกทำงานเป็นหมอนวดแบบอิสระผมขอให้แกช่วยนวดขาให้ซึ่งอาการมันก็เหมือนจะดีขึ้นบ้างครับแต่มัน ยังไม่หายดี ผ่านไปสองวันอาการที่ขาของผมก็ไม่หายผมจึงตัดสินใจไปโรงพยาบาล ผลตรวจออกมาว่าน่าจะเป็นอาการกล้ามเนื้ออักเสบ คุณหมอจึงให้ยากลับมาทานที่บ้าน เข้าวันที่สามอาการที่ขามันก็ไม่ดีขึ้นผมจึงไปหาป้าข้างบ้านอีกครั้งเพื่อให้แกนวดแก้อาการอีกสักนิด แต่คราวนี้ป้าแกนวดไปได้พักเดียวแกก็พูดขึ้นมาว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆป้านวดให้ไม่มีทางหายหรอกคงต้องไปให้อาจารย์ของป้านวดให้ ซึ่งอาจารย์ของคุณป้าจะเข้ามาที่นั่นตอนเย็นพอดีป้าอยากให้ผมลองกับอาจารย์จะได้หายปวดไวๆผมกลับบ้านไปรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาที่บ้านป้าตอนเย็น ปรากฏว่าที่บ้านป้าตอนนั้นเหมือนกำลังตระเตรียมพิธีอะไรบางอย่าง โดยความที่ผมไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้ผมก็เลยขอกลับบ้านดีกว่าแต่ป้าก็รั้งผมเอาไว้โดยให้เหตุผลว่า ไหนๆก็มาแล้ว ลองดูสักหน่อยก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไรนี่นา แล้วพิธีกรรมก็เริ่มขึ้นอาจารย์ของป้าบอกให้ผมนั่งเหยียดขาออกไปทางประตู จากนั้นเขาก็เอาน้ำมันมาทาที่ขาของผมพร้อมกับสวดมนต์อะไรบางอย่างไปด้วย พอน้ำมันถูกขาของผมเท่านั้นมันทั้งรู้สึกปวดทั้งทรมานมันเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างวิ่งเข้าไปในขาข้างที่ปวดของผม ผมรู้สึกว่ามันวิ่งไปมาในขาเลยครับซึ่งอาการปวดขามันก็เพิ่มขึ้นมามากด้วย ครั้งนี้ผมว่ามันแปลกพออาจารย์เอาน้ำมันทาตรงไหนมันก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างวิ่งหนีจากส่วนนั้นไปอีกจุดอย่างทาน้ำมันที่ปลายขาอะไรนั่นมันจะวิ่งหนีมาที่ต้นขาพอทาน้ำมันไปที่ต้นขาความรู้สึกจะบอกว่ามันวิ่งมาที่หลังวิ่งไปที่มือแขนหน้าอกทุกคนที่อยู่ในพิธีกรรมต่างช่วยกันจับผมไม่ให้ดิ้น จนในที่สุดน้ำมันก็ถูกทาไปทั่วทั้งตัวและความรู้สึกแปลกๆนั้นมันก็วิ่งกลับลงมาที่เท้าเหมือนเดิมอาจารย์ใช้มีดของเขาจี้ไปที่เท้าตรงจุดที่เจ็บ พอมีดสัมผัสเข้ากับผิวหนังผมทั้งเจ็บทั้งปวดแสบปวดร้อนแล้วช่วงนั้นเองผมก็รู้สึกได้ว่า อะไรที่มันวิ่งไปมาที่เท้าจะหลุดออกจากเท้าของผมไปแล้ว ในที่สุดอาการปวดที่ขาก็หายไปครับอาจารย์บอกว่ามันหลุดออกไปแล้วผมรู้สึกดีขึ้นมาแบบรู้สึกว่าตัวเบาขึ้นมาเลย ผมจึงถามอาจารย์ไปว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ อาจารย์อธิบายว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไปทำไม่ดีในสถานที่อัปมงคลมา อย่างเช่น ไปนอนทับที่คนตาย ได้เรื่องสิครับผมรีบกลับมาคิดทบทวน วันนั้นแน่ๆวันที่ผมขับรถไปจอดตรงต้นไม้ใหญ่จุดที่ผมนอนหลับไปแถวนั้น ซึ่งผมเพิ่งมารู้ในเวลาต่อมา ว่าที่นั่น มันคือฮวงซุยเก่า การพิมพ์อาจผิดบ้างตกบ้างแต่ก็ตั้งใจจะสื่อสารให้ครบนะครับ สุดท้ายถ้าเรื่องนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของช่องอีกครั้งผมจะขอบคุณมากเลย ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สองที่คุณนพพรส่งมาเลยนะครับและมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆด้วย อาการโดนของประมาณนี้ผู้บรรยายเคยได้ยินมาพอสมควรนะครับมันแปลกตรงที่ว่าอาการป่วยที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วมันจะไม่หายแต่พอไปรักษากับพ่อหมอก็จะหายเลยซึ่งมันก็มองไปได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นยาที่ได้รับจากโรงพยาบาลอาจทำให้เพิ่งหายในตอนนั้นซึ่งถ้าไม่ใช่เพราะว่ายาจากโรงพยาบาลจะมองว่าเป็นเรื่องโดนของมันก็น่ากลัวมากเลยนะครับเรื่องพวกนี้ไม่อยากให้ปักใจเชื่อจนสุดตัวนะครับดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเอาไว้ก่อนเวลาเจออะไรแปลกๆจะได้หายไวๆครับ อาการเหน็บชาเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงหลายโรคนะครับดังนั้นอย่าได้ละเลยควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาที่ถูกต้องจะดีกว่า ซึ่งข้อมูลที่ผู้บรรยายนำมาเล่าเนี่ยมันอาจจะทำให้รู้สึกกังวลใจนะครับแต่ว่าคนช่วงวัยทำงานหนักส่วนมากจะไม่ค่อยรู้ตัวหรอกครับว่าตัวเองขาดการดูแลตัวเองให้แข็งแรงพอเราเริ่มมีอาการป่วยแปลกๆอันดับแรกเนี่ยตรวจสอบเรื่องอาหารการกินก่อนเลยครับชอบดื่มสุราหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าสูบบุหรี่จัดหรือเปล่าไม่ค่อยได้นอนหรือเปล่าทานอาหารรสจัดบ่อยไหมซึ่งอาหารรสจัดเนี่ยทุกแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบเค็มมากๆอาหารมันๆหรือว่าพวกหวานจัดเผ็ดจัดอาหารรสจัดพวกนี้แหละครับที่จะไปส่งผลกับระบบภายในร่างกายแบบระยะยาวเลยนะครับบางคนเนี่ยจะมีอาการป่วยออกมาให้เห็นตั้งแต่ช่วงอายุสามสิบปลายๆแล้วซึ่งก็มีเยอะมากนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกไม่สนใจแล้วก็จะใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไป ลองหันมาสนใจอาการแปลกๆของตัวเองสักนิดนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคนั้นใหม่เพียงแต่ถ้าทำแล้วยังไม่ดีขึ้นรีบไปหาหมอเถอะครับ แล้วพบกับวันจันทร์ขวัญผวากับเรื่องเล่าที่จะมาเล่าให้ฟังกันทุกวันจันทร์ที่ต้องเน้นว่าเป็นวันจันทร์ที่มีเรื่องจะเล่าถ้าไม่มีเรื่องเล่าเราก็จะไม่มาใครชอบเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ก็สามารถส่งมากันได้นะครับ หลังจากจบรายการมิติที่หกแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี